เอาว่าไงพี่ ไม่ทราบว่าพี่กำลังหาข้อมูลอะไรอยู่หรอ ถามเราได้นะ ถึงเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ตาม <laughs> อ๋อ นี่ไง คนงานก็จะเดินมา อ๋อ นี่ครับ บนหัว บนหัว อ๋อ มีการดื่มน้ำ โอ้ว้าว เอ๊ะ นี่เราเล่น The Sims อยู่เหรอเนี่ย เอ๊ะ เกมนี้มันจะเหมือนหลายเกมกันไปแล้ว <laughs> อ่า เนื้อปลดล็อกที่ kitchen ทำที่ kitchen มีไข่ไก่ด้วย ออมโอ้ยไข่ดาวน่ากินมากอะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอชมเลย ไข่ดาวโคตรสวย <laughs> ภาพไข่ดาวโคตรสวย はい、皆さんこんにちは。私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Astro Colony อาณานิคมดวงดาวใน part ที่ หก กันแล้วนะครับ แหมรู้สึกว่าเป็นภาพที่สวยงามดีเหมือนกันแล้วเนี่ย เห็นเจ้าตัวเครื่อง Auto Asteroid Catcher เนี่ยทำงานพร้อมกัน สิบหก เครื่องแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันในครั้งที่แล้ว แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเราติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องกับเทคโนโลยีขั้นต่อไปที่เรียกว่า Chemistry หรือก็คือเรื่องกับพวกเคมีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถวิจัยเรื่องเกี่ยวกับ Chemistry Science ได้จำเป็นจะต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับตัว Iron Rod แล้วก็ดินด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้คนงานหนึ่งคน ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีคนงานด้วยล่ะเนอะอ่ะทีนี้เรามาศึกษาเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือจะเป็น Colonist Training อ่ะไหนดูซิ Colonist Training นะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้ใช้ค่าวิจัย สิบสอง ทั้ง Basic กับ Engineer Engineer เลยใช่ไหมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาคนมาก่อน เดี๋ยวขอทำการสร้าง dock เพิ่มก่อนกันละกันนะครับ เพื่อที่จะรับคนมา ซึ่งเราเคยรับคนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นน่ะผมพามาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ก็เลยปล่อยมันไปก่อนนะ แต่ตอนนี้เรารู้วิธีการใช้งานกันแล้วนะครับ เราก็ทำการเรียกมาเลย ก็คือทำการกดบวกเอาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้โกบาในการเรียกอ่า astronaut เหรอ อันนี้อ่านผิดไปแล้วขออภัยนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นนักบินอวกาศคนหนึ่งที่จะมาที่นี่ ซึ่งการที่เขาจะมาได้ก็คือจะดูที่ตรงด้านบนขวานะครับ จะมีเวลาบอกอยู่ว่าเรียกกับตัวยานบินเนี่ยในแต่ละรอบเขาจะมาในทุกๆกี่นาที ในวิธีเนี่ยจะมาอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็ระหว่างที่รอนี้ เดี๋ยวผมขอทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องกับเครื่องไฟฟ้าที่เราก็ไม่ได้ใช้งานกันแล้ว งั้นก็ทำการสั่งเก็บไปเลยกันแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ทางไหนเอ่ย อ่ะ มาทางนี้แทนนะครับ เน่ทำการจอเทียบท่าแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่โคโลนีของเรา คุณนักบินอวกาศ คุณจะเป็นคนที่ต้องมาทำการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีให้กับเรานะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเราสามารถทำการกด E ดูได้ แล้วก็ดูสิ เขามีเรื่องเกี่ยวกับ no professional ใช่ไหม profession แล้วก็มีออกซิเจน hunger sleep คือต้องมีออกซิเจนให้เขา มีอาหาร แล้วต้องมีการนอนหลับด้วยเหรอ แล้วอาหารหาจากไหนอะ เออ นี่สิ อันนี้คือปัญหานะครับ คือผมยังไม่รู้ว่าเราจะหาอาหารมาให้เขายังไง แต่ก่อนอื่นก็สร้างสิ่งที่มีมาก่อนกันละกันนะครับ ก็คือตอนครั้งแรกเนี่ยที่เป็นตัว human อ่า migration เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกับเป็น chamber เออ มันจะมี chamber เราสามารถทำการสร้างได้ด้วยนะครับ ไหนดูซิ มาดูที่ตัวการก่อสร้าง chamber อยู่ไหนเอ่ย Chamber Chamber อ่ะ อยู่นี่นะครับ อยู่ในส่วนของ Service เนอะซึ่งอันนี้ใช้แค่ Iron Plate แค่ สอง อันเนี่ยก็สามารถทำการสร้างกันได้แล้วนะครับ ใช้ไฟฟ้าไหม เอ๊ะ ไม่ใช้หรอ ไม่เห็นมีขั้วไฟฟ้าเลยนะครับ โอ้ น่าสนใจเหมือนกันนะอ่ะงั้นก็วางไว้ข้างๆห้องอะไรนะ ห้องวิจัยเลยกันแล้วกันนะครับ วางไว้หนึ่งกึก แล้วไงต่อ อ่าฮะ waiting for ก็คือวางเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเดินไปเองหรือเปล่า หรือต้องกระโดดเอาไว้ แต่ตรงนี้มันก็กดอะไรไม่ได้นี่นะอ่ะงั้นก็ช่างมันกันละกัน เรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า colonist training โอเคทำการวิจัยเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มีอะไรบ้าง ก็คือจะมีโรงเรียน อ่ะ มีโรงเรียน มี study point แล้วก็ปลดล็อกตัว colonist training กันแล้วนะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมก็จะปลดล็อกส่วนนี้ อ่ะ นี่ครับ จะเห็นว่าตอนเนี้ยข้างล่างอ่ะ มีการปลดล็อกกันแล้วนะ นี้สามทับสามเหรอ คืออะไรวะ worker work อยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม ไม่รู้สิ อ่ะ งั้นก็มาเริ่มกันทีละอย่างเลยนะครับ เริ่มจากโรงเรียน อ๋อ นี่โรงเรียนเหรอ <laughs> โรงเรียนเหรอ เอ๊ะ ดูยังไงเป็นโรงเรียนเนี่ย อืม ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ งั้นก็วางไว้ตรงนี้ ว้าว construct school อ๋อ มี มีบทสอนด้วยเหรอ นี่ไม่ใช่โรงเรียนแล้ว นี่มันไม่ใช่โรงเรียน <laughs> อ๋อ อุ๊ย อ๋อ สามารถกดได้หนึ่งคนเลยเหรอ จะบอกว่านี่มันไม่ใช่โรงเรียนนะครับ นี่มันชั้นหนังสือชัดๆ <laughs> ไปชั้นหนังสือแล้วก็มีแบบเหมือนกับเป็นกองเอกสาร เหมือนกับเป็นเทปเทปอะไรพวกนี้หรือเปล่า เออ แล้วเราก็สามารถทำการเลือกได้นะครับว่าจะให้เขาทำอะไร โอ้ ดูสิ มีเป็น science อะไรนะ มีแบบ เป็น เป็น scientist แล้วก็มี cook มี engineer ก็คือจะแบบมีแบบนักวิทยาศาสตร์ มีนักเคมี มีคนทำอาหาร แล้วก็มีแบบ engineer ด้วยเหรอ แล้วก็ค่าเปลี่ยน หกสิบ วิ อ่ะ ทำการเลือก science อ๋อ เขาก็จะมายืนศึกษาข้อมูลป่ะ เหมือนดึงข้อมูลอะไรสักอย่างออกมาจากมือ เอาว่าไงพี่ ไม่ทราบว่าพี่กำลังหาข้อมูลอะไรอยู่หรอ ถามเราได้นะ ถึงเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ตาม <laughs> อ่ะ แล้วก็ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันคือ study point ใช้อะไรเนี่ย ให้ใช้ steel screw ทั้งหมด สาม อันในการสร้าง อ่ะไหนดูสิ ว้าว study point อ่ะ study point เดี๋ยวเขาวางไว้ตรงนี้ เท่าไหร่ได้ ฮะ อืม อืม อ๋อ ไม่เข้าใจ <laughs> Specialist Training ก็คือสามารถ train เป็นแบบนักเรียนนักอะไรอย่างนี้ได้เหรอ โอเค ทำการเต็ม หกสิบ วินาทีเรียบร้อย อ๋อ คือให้อะไรนะ ให้เขาเลือกเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ก่อนใช่ไหมว่าจะเป็น scientist จะเป็น cook จะเป็น engineer แล้วเขาก็จะมาที่ตรงนี้เหรอ อ๋อ เป็น study point เป็นเหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้ป่ะ อันนี้เหมือนกับเป็นการเลือกอาชีพว่าจะให้เขาเลือกอะไรแล้วก็อ่ามาทำการเรียนรู้ เรียนรู้ต่ออีก สามสิบห้า นาที ก็จะได้แบบเป็นชุดสีน้ำเงินเป็นขวดเคมีแบบนี้นะครับ อ่าไหนดูสิ โอ้ ว้าว ตอนนี้เราก็ได้เรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็นเรื่องกับสาย science กันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการเปิดใช้งานเครื่องนี้หน่อยสิ ทำการเปิดใช้งานเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็คือทำการสั่งวิจัยมาสักหนึ่งอัน อ่าฮะ add item อ่ะ add item อ่ะ add แล้วเพื่อน ไงต่ออ่ะ อ่ะแล้วเขาแล้วเขาหิวแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวทำอาหารทำไงอ่ะ เอ่อ นี่เหรอ hydration มี canteen เออ นี่ไงอาหาร อ๋อ โอเค ก็คือต้องการวิจัยตรงข้างบนมาด้วยนะครับ ก็ใช้แปดอ่ะ basic เฉยๆเลยนะ โอเค ไหนดูสิ แล้วเราทำอาหารยังไง dig quartz ให้ไปขุดควอตอ่ะเอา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 โอเค โอเค โอเค ฮะ เดี๋ยวกินควอตเหรอ คงไม่ใช่มั้ง <laughs> ก็คือควอตพวกนี้ก็คือเป็นพวกหินพวกนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราควอตจนครบเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแร่ควอตคือสรุปว่าแร่ควอตอ่ะ เราขุดก้อนใหญ่ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าก้อนใหญ่เนี่ย มันก็แค่แบบให้ดูว่าเออขุดก้อนนี้ครบนะ ได้ควอตเยอะกว่าปกติ แค่นั้นเอง <laughs> อ่ะ แล้วก็ถัดมาคือให้ generate hydroponic ฮะ hydroponic ส่วนนี้เหรอ ก็ไม่ใช่นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอสร้างเจ้าสิ่งนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ไหนดูซิมันคือ canteen canteen เหมือนกับเป็นพวกเสบียงอะไรพวกนี้ป่ะ อ่ะไหนขอดูที่ตัวการสร้างซิอันนี้ครับ มันจะมีแบบเป็น dining stand แล้วก็มี canteen อ่ะไหนดูซิทำไง โอ้โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะวางไว้ตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกับเป็น โอ้ มีอาหารด้วย อ๋อ แล้วก็อาหารก็คือใช้เรื่องเกี่ยวกับของ เอ้ยเดี๋ยวนะ มีเนื้อได้วยเหรอ <laughs> อ๋อ อันนี้ป่ะให้เราทำไฮโดรโทนิกสี่อัน อ่ะให้เราทำไฮโดรโทนิกสี่อันนะครับ แล้วเราทำไงอะไฮโดรโทนิก ทำการ add add ไงอะ เออ สอนหน่อยสิ <laughs> บางทีเจ้าก็สอนเราหน่อยสิทำสี่อันงั้นเหรอ อ่ะแบ่งสี่อันมาใส่เข้าไป อย่างเงี้ยเหรอ อืม ใช้ยังไง <laughs> ใช้ยังไง อ่าเอาอีกอันหนึ่งก่อนก็แล้วกัน ก็คือจะเป็น dining stand ที่กินข้าวป่ะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของที่กินข้าวนะครับ อ่ะ ลองดูวางไว้ตรงนี้ Basic Science Upgrade อ่ะฮะ waiting for โอเค ตอนนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับตัว stand ที่สามารถใส่อาหารเข้าไปได้ แต่คำถามคือ ทำยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ก่อนป่ะ Transport Bot Request อ่า มันต้องทำการ unlock ก่อนนะครับ ไหนดูซิ อยู่ไหนอ่ะ <laughs> อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ป่ะ Transport Bot Request นี่แหละมั้ง อ่ะทำการปลดล็อก ก็คืออันนี้ใช้ Basic สาม อ่ะ Engineer อีก หก นะครับ ก็คือจะมี Robot Assembler มี Transport Bot แล้วก็มี Transport Request อ่ะฮะ ไหนดูซิ อ๋อ นี่ไง ข้างล่างก็ทำการปลดล็อกกันแล้วนะครับ อ๋อ แล้วไงอ่ะ อ๋อเราต้องหรือว่าต้องการ bot ก่อน อ่าเอาเอาทีละอย่างกันละกันนะครับ มันทำหลายอย่างจนมึนเหมือนกันเลยเนี่ย ต้องการ Robot Assembler อ่าฮะ Robot Assembler ต้องการไฟฟ้านะครับ อ่าไว้ตรงนี้กันละกัน จะได้เชื่อมต่อไฟง่ายๆ อ่าวางไว้ตรงนี้ เชื่อมต่อสายไฟ แล้วก็ทีนี้มีภารกิจบอกว่าให้ produce transport bot ให้ produce transport bot transport bot อันไหนล่ะ transport bot หรือว่าเครื่องนี้ เจ้าเครื่องนี้ทำอะไรได้ เจ้าเครื่องนี้จะมี อ๋อ นี่ไง เจ้าเครื่องนี้สามารถทำ transport bot ได้นะครับ ก็คือใช้ copper plate หก กับ hydrogen tank อีกสองนั่นเหรอ อ่ะทำมาหนึ่งตัวน่าเสร็จแล้ว โอ้ทำทำหนึ่งวิอ่ะ ทำหนึ่งวิเสร็จโคตรไวอ่ะ แล้วก็ learn about human migration ให้เรียนรู้ ให้มนุษย์เรียนรู้เรื่องกับตัว migration เหรอ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วครับ นี่ มันมีการเขียนอยู่นะว่าการทำตัว hydroponic เนี่ย มันต้อง produce ที่ Hydro Generator อ่าทำที่ Hydro Generator ก็ไม่บอก <laughs> เกมไม่ค่อยสอนเท่าไหร่เลยนะ หรือว่ามันสอนแต่ไอ้บอทมันหลับอยู่ ไอ้บอทตื่นหน่อยดิ ตื่นหน่อยอ่าฮะ อันนี้มันให้สอนเกี่ยวกับ dock station ใช้ crowbar เรียกคนมา อันนี้ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ ให้คออ่ะให้เรียกเพิ่มอีกเหรออ่ะยังให้เรียกเพิ่มอีกเหรออ่ะเรียกเพิ่มมา อันนี้เป็นภารกิจที่ต้องเรียกคนมาเพิ่มนะครับ อ่ะงั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำเจ้าเครื่องนั้นก่อน เครื่อง hydro hydro ไหนเอ่ย hydro generator นะครับ เป็นเครื่องที่ผมอ่าลบไปแต่ยังไม่ได้วางคืนเนอะงั้นก็วางไว้ตรงนี้ดีไหมเอ้ยต้องต้องต่อน้ำป่ะ มันต้องต่อน้ำเอ้ยเดี๋ยวก่อนความจริงเราก็มีน้ำนี่นาเออเนอะความจริงเราก็มีน้ำนี่นาแล้วเราจะไปต่ออะไรให้วุ่นวายแล้วเนี่ยอ่ะทำการวางไว้ตรงนี้ อ่ะจากนั้นก็เชื่อมต่อสายไฟ ขึ้นมาข้างบน ไปทางซ้ายไปทางนี้แล้วก็เชื่อมมาโอเค แล้วก็ทีนี้นะครับ น่าจะมีสูตรเพิ่มป่ะ อันนี้ไง นี่ครับเจอแล้ว โอ้กว่าจะเจอก็คือให้ใช้น้ำสิบกับแร่ควอตซ์อีกหนึ่ง คุณจะทำเป็นไฮโดรโทนิกได้ ซึ่งให้ทำกี่อันอ่ะ อ่ะทำมาห้าอันเลยกันละกันนะครับ แล้วก็ทำยังเอ่ย เอ๊ะ นี่ทำยังไง ไฟฟ้าเชื่อมแล้ว ทำสิพี่ ฮัลโหล อ่ะทำไมไม่ทำอ่ะ <laughs> อ๋อ ไม่มีน้ำ อ๋อตัวทีผมลืมต่อท่อน้ำ <laughs> เมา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 อ่ากดตรงนี้แล้วก็ลากท่อมา โอเคทำการเชื่อมต่อท่อน้ำนะครับ อ่าตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวควอตซ์กับน้ำให้กลายเป็นไฮโดรโทนิกได้ โอ้กว่าจะเปลี่ยนได้ เราก็เหมือนแทบตาย อ๋อ สรุปคือไออาหารเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องนี้ก็ได้เนอะโอ้ย อ่าสวัสดีครับ คนงานคนที่สองของเรา แล้วก็นี้บอกว่าอะไรเนี่ย learn about human need อ่าฮะอ่ามีการสอนสอนเยอะแยะมากเลย สอนเกี่ยวกับว่าไฮโดรโทนิกนั้นอ่าทำได้ที่ตัวไฮโดรเออเนี่ย <laughs> ลุงยิปเปิดมาตั้งนานแล้ว เพราะว่ามันบอกว่าให้ craft ที่ตัว hydrogen generator นะครับ ผมก็ลืมไปว่าตั้งอ่าให้ตัวบอทมันหลับเอาไว้ แล้วก็คนคนเนี้ยจะให้ทำหน้าที่แหละ มันจะมีเกี่ยวกับ human ด้วยใช่ไหม แต่ผมไม่เห็นจะเจอเลย อ่ะ งั้นก็นี้ไว้ก่อนกันละกันไหนดูสิ ตอนนี้เจ้าตัวไฮโดรโทนิกก็จะครบกันแล้วนะครับ คือแบบดื่มน้ำตรงๆไม่ได้นะ ต้องทำการกรองผ่านตัวคอร์สก่อนทีหนึ่งอ่ะแล้วเราก็เอาไปใส่ อ๋อ นี่ไง คนงานก็จะเดินมา อ๋อ นี่ครับ บนหัว บนหัว อ๋อ มีการดื่มน้ำ โอ้ว้าว เอ๊ะ นี่เราเล่น The Sims อยู่เหรอเนี่ย เอ๊ะ เกมนี้มันจะเหมือนหลายเกมกันไปแล้ว <laughs> เหมือนจะเหมือนทั้งอะไรนะ เหมือนทั้ง Raft เหมือนทั้งออกซิเจน เหมือนทั้ง Satisfactory เล่นก็จะเหมือนเกม The Sims ด้วย <laughs> มีการเลี้ยงคนด้วย <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ย แต่ว่ามันมันเจ๋งเหมือนกันนะ เวลาใส่ของเข้าไปอ่ะ มันจะแบบมีขวดแอนิเมชันอยู่ด้วย แล้วเขาหายหิวเหรอ อุ้ย อุ้ย เอา โอ้ ว้าว ในที่สุด เขาก็ไปวิจัยแล้ว อ๋อ ก็ว่าทำไมไม่วิจัยเพราะว่าเขาหิวอยู่ <laughs> หิวอยู่ก็เลยไม่ได้ทำการวิจัยนะครับ น่าเศร้ามาก อ่ะ แล้วคนเนี่ย คนนี้ก็จะเริ่มหิวกันแล้วนะครับ อ่ะ งั้นก็ต้องแบบต้องมีที่นอนให้เขาเลยนะ คือต้องมีที่นอนตรงกับจำนวนคนที่เราพาเข้ามานะครับ โอ้ยอย่างนี้ ผมต้องเตรียมสร้างคอนโดแล้วนะ เอาดอกนี้ออก แล้ววางเงี้ยเป็นคอนโด หืม โปรเจกต์ก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ <laughs> โปรเจกต์ก่อสร้างอันยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย เราจะต้องอะไรนะ คือ construct ยังไงอะ every food need to be transport อ่าฮะ ก็คืออาหารทุกอย่างต้องการที่วาง แล้วก็วางไว้ที่ canteen จากนั้นก่อนที่เขาจะไปกินที่ตัว dining อ่าฮะ อันนี้เข้าใจ แล้วไงอะ อ๋อ เราต้องการ ต้องการของเพิ่มเหรอ อ่ะ ไม่ปัญหา เรามีแร่ควอตซ์อยู่แล้วนะครับ อ่ะ เอามาใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มเข้าไป ก็คือเขาจะกินอันเนี้ยเป็นอาหาร แต่ว่าก็จะมีอาหารที่เป็นเกรดที่แบบดีขึ้นด้วยใช่ไหม แต่ว่ากว่าจะปลดล็อกก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ดูสิ มีเรื่องเกี่ยวกับอ่าเนื้อปลดล็อกที่ kitchen ทำที่ kitchen มีไข่ไก่ด้วย ออม โอ้ย ไข่ดาวน่ากินมากอะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอชมเลย ไข่ดาวโคตรสวย <laughs> ภาพไข่ดาวโคตรสวย โอ้ย เห็นแล้วหิวเลยทีเดียว อืม ยัมมี่ <laughs> อ่ะ แล้วคนนี้จะเอายังไงเขาดีเนี่ย อ๋อโอเค กว่าจะผ่านภารกิจ <laughs> ผมสรุปว่าไอตัวภารกิจอะมันบอกว่าให้เราทำการสร้างเจ้าตัว canteen นะครับ แต่ผมสร้างไปก่อนก็เลยทำให้ตัวภารกิจอะมันไม่ยอมผ่าน <laughs> น่าเศร้าจริงๆ อ่ะเราก็ทำการใส่น้ำคืนไปแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาคืออะไร Astronaut นั้นต้องการเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะความปลอดภัยใช่ไหมต้องมีห้องนอนมีอาหารมีการนอนหลับอ่าฮะ blah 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 แล้วไงต่อ you made it อ่ะผ่านแล้ว เอาแค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอเนี่ยไอผมก็นั่งงงตั้งนานอ่ะตอนนี้เราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์สองคนกันเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะ นี่ก็คือสามารถ อ๋อทำแบบ อ๋อ มันจะ work เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหรอ อ๋อ เจ๋งเหมือนกันแฮะนี่ครับ เราก็จะสามารถทำอะไรนะทำ speed เกี่ยวกับการวิจัย Chemistry ได้เพิ่มมากขึ้นด้วย แจ๋วไปเลย อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าในอนาคตถ้ามีการปลดล็อกอะไรนะ การวิจัยทั้งแบบ biology space อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องการคนงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เดาๆไปก่อนกันละกันนะครับ <laughs> โอเค อ่าเราก็ถือว่าจบเรื่องกับตรงส่วนนี้ไปแล้วเราก็จะสามารถทำการวิจัยขั้นต่อๆไปกันได้แล้วนะครับ อย่างเช่น Advanced Mining อ่า การขุดระดับที่แบบ Advanced เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งก็ใช้ อ่าอะไรเนี่ย basic สิบสอง Engineer แปด แล้วก็อ่าตัวอะไร Chemistry อีก สี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้รับตัว Mine กับ Miner Drone มา ฮะ มีแบบเป็นโดรนขุดเหรอ โอ้ น่าสนใจครับขึ้นมาเลยทำการวิจัยขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ ทีละอย่างนะ เริ่มจาก Mine ก่อน เจ้าตัวเหมือง เหมืองนั้นต้องใช้ตัว iron rod ห้า อันในการสร้างใช้พลังงานไฟฟ้า แล้วก็ produce อุ้ยได้เยอะเหมือนกันเนี่ย เก็บได้แบบค่อนข้างจะหลากหลายกันพอสมควรเลยนะครับ โอเค ไป แต่สงสัยอย่างหนึ่งนะ นั่นอะไรอ่ะ อืม นั่นมันอะไร คือตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปอะไรนะ ไปดาวต่อไปกันอยู่นะครับ เพื่อไปเก็บเกาะเพิ่มเติมเนอะ คือจะเน้นแบบเกาะที่เป็นขนาดแบบกลางกับใหญ่เป็นหลักก็แล้วกันในตอนนี้ แต่ว่าข้างหน้านั้นเหมือน เอ๊ะ ข้างหลังดิ เพราะตอนนี้เราไปอีกทางนึงใช่ป่ะอ๋อไม่ด้านขวา ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ดาวลีฟตรงนู้นนะครับ แต่ว่าอุกกาบาตมาอยู่ตรงนู้นกันเหรอ ไม่รู้เป็นอุกกาบาตเป็น comet อะไรหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เราก็กลับมาเรื่องเดิมก่อนอื่น อ่ะ อ่ะไหนดูซิ ถึงเวลาทำการสร้างไม้อ่ะเราต้องการสร้างไม้แบบแรก go to planet แล้วก็ use scan อ่ะฮะ เออต้องใช้สแกนด้วยเหรอ ต้องใช้สแกนด้วยเหรอ หรือไม่จำเป็น อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิ เจ้าตัวเหมือง วางไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ produce miner ก็คือให้เราทำตัว miner ที่เป็นตัวโดรนอะออกมา โอเค ก็คือทำไงอะทำไงเจ้าตัวโดรน produce my เดี๋ยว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 แน่ใจว่าทำจากเครื่องนี้ แน่ใจว่าทำเจ้าทำจากเครื่องนี้ ต้องใช้ hydrogen tank อ้อเดี๋ยวก่อนไปทำทำ hydrogen tank เพิ่มกัน เชื่อมต่อสายไฟเข้าตัวเครื่อง miner จากนั้นก็ โอ้เดี๋ยวก่อนนะโอ้เดี๋ยวมันมีขั้นบันไดด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ตัวเราก็สูงขนาดนี้ แต่มีขั้นบันไดมีทางเข้าด้วยบอทตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ แล้วเราก็ทำไงทำการทำตัว miner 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 อ่าฮะ อ๋อ ก็คือกำหนดของขุดได้ แต่ว่าทำตรงนี้เหรอ อ๋อ หรือว่า miner ทำจากเจ้าตัวเครื่องอันนั้น อือบินมาตรงนี้หน่อยสิอ่ะ เจ้าตัวเครื่อง robot นี่ไหมอ่ะนี่ไง อยู่นี่ อ่ะ เจอแล้วนะครับ ก็คือจะต้องทำที่เจ้าตัว Robot Assembler โอเค Robot Assembler นะครับทำการสร้างเจ้าตัว Miner ขึ้นมาหนึ่งตัว เพราะมีงบแค่นี้ <laughs> แล้วเรามีงบแค่นี้ <laughs> น่าเศร้ามาก อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวต้องคอยส่องด้วยนะครับว่าผมจะเลยเกาะหรือเปล่า โอเค ทีนี้ขอเก็บอันนี้เพิ่มแหละ ขอ hydrogen tank เพิ่ม แล้วเราก็ทำ bot เพิ่มหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมว่า bot ขุดอ่ะ น่าจะใช้งานหนักกว่าตัวอะไรนะ น่าจะใช้งานหนักพอสมควรเพราะเรามีหลายเกาะด้วยเลยเนอะ อ่ะทำการสร้างเพิ่มไปอีกหนึ่งสอง โอเค ไงต่อ เออเอออุ๊ย เอ๊ะเดินไปเองเลยเหรอ ว้าว เจ้าตัว miner ตัวแรกของเรานะครับ เดินทางไปแล้ว ไปไหนอะ <laughs> เดินทางไปไหนเนี่ยเฮียเออไม่ทราบว่าเจ้าหนู เจ้าหนูไปไหนเนี่ยโอ้แล้วเดินไต่เขาแบบงอ เดินไต่เขามารอบๆมารอบๆแล้วก็จะมาตรงนี้กันเหรอ ตรงนี้พื้นมันไม่เรียบเลยสิ เดี๋ยวขอเอาดินออกก่อน เอาดินออกหน่อยสิ อ๋อ แล้วมันก็จะมาชาร์จตรงนี้ เฮ้ย เจ๋ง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  อ่ะ มันมันจะมาชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วไงต่อเอ่ย miner สอง นี้สอง แล้วก็ อ่ะไปเก็บสิ อย่าบอกว่าเราต้องกระโดดกระโดดแรกต้องขุดด้วยอ่ะอย่างเช่นถามว่าต้องการขุดทอง ขุดทอง อ่า พอบอกสั่งปุ๊บก็จะไปกันเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หมายความว่าจากนี้ไปอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องวางเครื่อง miner แล้วสิ เอ้ยไม่ต้องวางเครื่อง drill แล้วดิ เฮ้ยเจ๋ง <laughs> เฮ้ยเจ๋ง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 จากนี้ไปไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าสิ่งนี้แล้วนะครับอ้าวไฟฟ้าหมดไปหนึ่งไฟฟ้าหมด ขอเติมสักหนึ่งร้อยอ่ะ เติมไปหนึ่งร้อย ไหนดูสิ แล้วก็ตัวไม้ไอตัวอะไรนะ ตัว drill อันนี้มันไม่ได้ใช้งานกันแล้วนะครับ เพราะงั้นก็เก็บไปเลยแล้วกัน เก็บไปเลย เก็บ drill ไป แล้วก็ให้ไฟฟ้าเนี่ยทุ่มกำลังมาที่เจ้าตัวไม้อันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บใช่ไหม เก็บอยู่เหรอ อืม อ๋อ นี่ไงมาแล้ว โอ้ก็จะมามานานเนอะ <laughs> คือตอนแรกเหมือนเหมือนกับเจ้าตัวบอทอะพยายามขุดดินลงไปอยู่ แล้วก็เอาดินไปทิ้งใช่ปะแล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะค่อยๆขุดมาแล้ว เออ อันนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัว drill อันเก่าของเราอะมันต้องแบบวางเสร็จทีนึงย้ายทีนึงเนี่ย อันนี้คือแบบผมมีการย้ายมาหลายรอบแล้วนะ วางตรงนี้ทีนึงย้ายทีนึง วางตรงนี้ทีนึงย้ายทีนึง ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแบบ อ่า อะไรอะค่อนข้างจะต้องเสียเวลาในการย้าย ก็ต้องเสียเวลาดูแลมันเยอะ แต่อันเนี้ยไม่จำเป็นเลยนะ คือเราให้บอทอะเป็นหน้าที่ขุดไป แต่ว่าหนึ่งสถานีอะรับได้แค่สอง เห็นปะ มันจะเป็นนี้สองก็คือตอนเนี้ยเราแบบมีเต็มที่สองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าต้องการตัวขุดเพิ่ม ก็ต้อง เอ่อ ก็ต้องวางสถานีเพิ่มใช่ไหม แต่ว่าสถานีต่อไปเนี่ยผมคิดว่าไปวางดาวอื่นดีกว่า เพราะดาวดวงนี้มันมีแค่อะไรนะ มีแค่ทอง copper iron ใช่ไหม อีกดาวดวงหนึ่งก็จะมีแร่ที่เรายังไม่เคยขุดกันเลยนะครับ นี่ มันจะเป็นพวกไทเทเนียม อ่า งั้นก็วางเพิ่มสิ รออะไร ทำการสร้างบอทขึ้นมาแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าตำแหน่งของตัวอะไรนะ สถานีของมันเนี่ยจะอยู่ไกลเกินทำให้มันไม่ยอมไปนะครับ เราก็ต้องการตั้งค่าให้มันเดินทางไปกันหน่อยนะครับ ก็คือให้ไปที่ตัว miner อันนี้ อ่ะทำการสั่งเดินทาง ใช่ใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้เจ้าตัวบอทก็การทำการเคลื่อนย้ายไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปทำการขุดอะไรนะ ตอนนี้เราตั้งว่าให้เป็นการขุดคาร์บอนไปก่อนกันละกันนะครับ เพราะว่าทั้งตัวอลูมิเนียม ไทเทเนียม ยูเรเนียมเนี่ยยังขุดไม่ได้นะ คือเราจะเป็นต้องเรียนรู้เรื่องกับตัว deposit ของเจ้าตัวแร่พวกนี้กันก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในขั้นต่อไปนะ อย่างเช่น อลูมิเนียมก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอลูมิเนียมไปเลยว่าเราสามารถทำอลูมิเนียมบาร์ได้ แล้วก็จะมีขั้นต่อไปอยู่ไหนวะเอ่ออยู่ไหนเอ่ย อันนี้เป็นอะไร อันนี้ไม่ใช่ อ่า เออ ไทเทเนียมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วยูเรเนียมอ่ะ โอ้ ยูเรเนียมอยู่นู่นเลย <laughs> กว่าจะเก็บยูเรเนียมได้อีกไกลกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าเราก็เดินทางใกล้มาถึงเกาะอันต่อไปกันแล้วนะครับซึ่งถามว่าคือเกาะนี้เนี่ยเดี๋ยวขอหยุดการเดินทางไว้ก่อนกันแล้วกันนะเพราะตอนเนี้ยก็มีหลายเกาะที่เยอะมากแล้วก็มีได้ให้ขุดกันอีกเยอะแยะกันเลยไม่จำเป็นต้องไปหาเกาะใหม่มาเพิ่มเติมกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้เรามาสู่ขั้นต่อไปกันดีกว่าโอ้ คนงานคนนี้กำลังจะไปนอนเหรอ กำลังจะไปเอออ๋อนี่ครับนี่คือการนอน นอนแบบลืมตาเนี่ยนะ <laughs> ตรงนี้ก็แค่ไม่ได้มีไม่ได้มีแอนิเมชันหลับตาเฉยๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการนอนหลับนะแล้วก็ทีนี้ถัดมา โอเคตรงนี้ก็ดูข้อมูลเกี่ยวกับคนงานได้นะครับว่าค่า sleep เนี่ยก็จะค่อยๆขึ้น hunger ก็จะค่อยๆลดลงไป The Sim ชัดๆ <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูการวิจัยหน่อยสิ สำหรับการวิจัยขั้นต่อไปของเรานะครับก็คือผมจะมาอัพสิ่งนี้มันคือตัว Advanced Smelting ก็คือสามารถทำ Advanced Smelter ได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ใช้ สิบสอง Basic สิบสอง Engineer แล้วก็ หก R Chemistry โอเคแล้วก็จะมีการปลดล็อกทั้งตัว Advanced กับ Glass ด้วยเหรอปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัวแก้วออกมากันด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากอ่ะไหนดูสิ เจ้าตัว Smelter แบบเป็นขั้นที่สองที่เรารอคอยก็แค่ใช้ Iron Bar หก กับตัว Iron Plate อีกแค่สี่เท่านั้นเองนะครับไหนดูสิ เจ้าตัวเครื่องนี้อ่ะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงกันแล้วนะครับแล้วก็การ craft ของล่ะ โอ้ การ craft ของนะครับเหล็กดิบสี่มันจะกลายเป็นแท่งสามเหรออ๋ออันเก่าคือสามไปสองอันนี้คือสี่ไปสองทองสองไปหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่ม glass เข้ามาอ่ะก็คือมันอันเก่าเนี่ยจะสุดแค่ iron rod แต่คราวนี้ก็เพิ่ม glass แล้วก็มีเตรียมตัวปลดของขั้นต่อไปกันด้วยนั่นเองนะครับคือจะเห็นว่ามีการอัปเกรดเหมือนกันนะมันกลายเป็น iron bar plus อันเนี้ยยังเป็น iron bar แบบปกติอยู่นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นการที่เราสามารถทำการอัปเกรดตัวเครื่องพวกนี้ได้เย่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเผาเร็วหรือเปล่าเนอะเออเดี๋ยวต้องทำการ test ดูนะครับว่าเผาเร็วแค่ไหนแล้วก็ตอนนี้เกาะของเราก็น่าจะอยู่ตำแหน่งที่น่าพอใจกันแล้วนะครับอาจทำการสั่งหยุดเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมทำการไปต่อ dock เพื่อเติมเอาเองกันละกันนะครับเดี๋ยวก่อน โอ้เลยไปไกลเลย <laughs> อ่านี่เดี๋ยวผมไปเลือกอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับเรามาเล่นของใหม่กันดีกว่าก็คือจะเป็นตัวเครื่องอันนี้ซึ่งอันนี้เดี๋ยว ลองเลยไหม แบบนี้ต้องลองหน่อยอ่ะเก็บของทั้งหมดออกมาแล้วก็ลบไปฟึบ อ่ะแล้วเราก็ทำการสร้างเจ้าเครื่องนี้แทนครับตัว Advanced โอเคแล้วก็ตัว Advanced ก็จะทำหน้าที่แทนนะครับมันเผาเร็วขึ้นปะ เอ่อลองดูเวลาสิ ดูจากเวลาแล้วรู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งวินาทีนะครับก็คือตัว Iron Bar กับ Copper Bar เนี่ยจะเพิ่มเวลาการ craft เพิ่มขึ้นหนึ่งวิแต่ว่าจะได้ของที่ดีกว่าเดิมก็คือเปลี่ยนจากสามไปสองอันนี้ก็จะได้เป็นแบบสี่ไปสามนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามาแล้วก็ทีนี้ขั้นต่อไป สำหรับขั้นต่อไปนะครับ ผมขอทำเลยกันละกันนะ มันคือตัว Advanced Construction อ่ะก็คือตัวเครื่องที่เราทำอะไรนะทำเรื่องเกี่ยวกับพวก plate อะไรพวกเนี้ยมันจะมีขั้นอัปเกรดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ใช้อะไรบ้างเนี่ย ใช้อ่า Basic แปด Engineer สิบ แล้วก็ Chemistry อีกสี่โอเคทำการวิจัยมานะครับ แล้วเจ้าสิ่งเนี้ยทำไง ตัว Advanced Advanced Constructor อ่ะ Advanced Constructor นะครับ ต้องการ Copper Bar สี่ Y สี่ แล้วก็เกียร์อีก สี่ ด้วยเหรอ และเกียร์ทำไง เกียร์นะครับ มันบอกว่าให้ไปทำที่ตัว Manufacturer โอเค อ่า เครื่องนี้ป่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องไหนวะ เครื่อง เอ๊ะ ชื่อมันเครื่องไหนเว้ย <laughs> เครื่องนี้สิ เออ เครื่องนี้ครับ อะไรนะ Manufacturer ก็คือจะเป็นเครื่องที่เราสามารถทำเกียร์ได้นั่นเอง อ่า ซึ่งเกียร์ก็คือให้ใช้ Steel Screw ทั้งหมด สอง อันในการเปลี่ยนเป็นเกียร์ได้ สอง อันนะครับ หมายความว่าต้องการ สอง ชิ้น ต้องการ สอง อ่ะทำการ craft กันอยู่นะครับ ซึ่งนี้ใช้อันอะไรนะ เวลาในการ craft ก็คือเป็น แปด วินาที แล้วเราก็จะได้ตัวเกียร์มาอีก สอง แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวตัวสร้างไงสิ หยิบตัวเกียร์ออกมา แล้วเราก็ทำการสร้างตัว Advanced Constructor โอ้โห ก็เป็นเครื่องที่ขนาดเท่าเดิมเลยเนอะ เออ เนี่ยดูสิ ขนาดเครื่องเนี่ยเท่าเดิมแบบเด๊ะๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอวาง test test ไว้ก่อนกันละกันนะ วาง test เอาไว้ตรงนี้ อ่ะไหนดูซิว่าใช้งานยังไง เจ้าตัว Advanced อันนี้นะครับ ไหนดูซิก็คือจะมี Iron Plate Plus กับ Copper Plate Plus ขึ้นมา เสียบาร์สองได้ plate สี่ อันเก่าคือ หนึ่ง ได้ สอง แต่เนี่ยสองได้ สี่ อ๋อ ก็คือสามารถทำได้ดีขึ้น เออทำในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ยังมีการเตรียมตัวปลดล็อกขั้นต่อไปโดยที่เป็นพวกเกี่ยวกับอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ สุดยอดไปเลย อ่านี่ก็คือจะเป็น สอง เครื่องที่เราได้มีการปลดล็อกกันเอาไว้ แล้วก็ตอนเนี้ยผมสามารถไปสั่งเก็บไทเทเนียมกันได้แล้ว อ่า ไทเทเนียม ไหนดูสิ มาที่ตัวเครื่อง miner อันนี้ แล้วก็สั่งเก็บไทเทเนียม อ่าทีนี้ก็จะเป็นการใส่ให้หุ่นยนต์เนี่ยไปขุดเจ้าตัวแร่ไทเทเนียมที่อยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับ ก็บอกว่ามันจะไปขุดได้นะ เออข้างหลังก็มีเหรอเนี่ย ว้าว ข้างหลังตรงนี้ก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาไอ้ก้อนนี้ไปก่อน อันนี้เป็นก้อนแร่ควอตซ์ธรรมดานะครับ ก็ทำการขุดมันไปปึ้ง โอเค ได้แร่ควอตซ์มา แล้วก็ตอนเนี้ยเจ้าตัวบอทอ่ะ มันเหมือนกับพยายามขุดลงดินไปดู เออ เนี่ยค่อยๆทำการขุดดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปเก็บด้วยกับตัวไทเทเนียม อันนี้ก็ปล่อยปล่อยไปก่อนกันละกันนะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับใน part นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนกันละกันนะครับ ก็ถือว่าได้มีการเรียนรู้แล้วว่าอ่ะตอนเนี้ยเราสามารถพา colony พาคนงานมาเพิ่มได้ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบจะเป็นการรับงานได้จากตรงนี้ ว่าจะมีทั้งแบบเป็น scientist เป็น cook เป็น engineer ได้ แต่อันเนี้ยยังเป็นแค่อย่างเดียวก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวอาหารเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมีการกินแค่ไฮโดรโทนิกเท่านั้นที่ทำมาจากตัวแร่ควอตซ์กินแร่ควอตซ์กันเหรอนี่ <laughs> เปลี่ยนน้ำกับควายให้กลายเป็นเจ้าตัวขวดน้ำอันนี้ที่แบบเป็นอาหารนั่นเองนะครับอาจทำการใส่เข้าไปดีมาก แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเล่นหลังใหม่เพิ่มเติมมาหน่อยกันแล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะทำการทำตรงเนี้ยขยายเพิ่มเติมทำเป็นสถานีเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวย้ายตรงเนี้ยทั้งหมดไปไว้ตรงนี้เลยกันละกันนะครับ เพื่อที่จะแบบแบ่งเป็นโซนๆไว้ว่าอันนี้เป็นโซนที่มีการใช้งานคนงานนะ อันนี้เป็นโซนแบบอัตโนมัตินะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำการวางเจ้าตัวเครื่องพวกเนี้ยใหม่กันด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ใน part ต่อไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน